อ๋อ นี่ไง โอ้ยเหี้ยดอกใหญ่ด้วย
เหยียบเฉยๆหรือเปล่าวะ เล็ก
ยังไม่เข้าเนี่ย ล้อมันขยับอ่ะ
เป็นไรวะ ค่อยไหลไปแล้วกัน
โอ้ค่อยๆไปอะพี่ ไอ้เหี้ยแม่งโยกเลยอ่ะ
เออ
ลูกปืนแตก เนี่ยพี่มาดูดิ เนี่ยดูตรงนี้ไว้นะเห็นนะ ลูกปืนล้อมันแตกหมดแล้ว
แต่ขับไหลๆไปไม่เป็นไรนะพี่
ไหลไม่ได้พี่แต่อย่าไปกระแทกมันแรงจังหวะเนี้ย เดี๋ยวโซ่มันจะปีนร่อง ถ้าไหลไปตามรอบของมันนะไม่เป็นไร ไปกระแทกมันก็พอ เดี๋ยวมันจะรู้สึกว่าเวอร์หน่อย
สีเขียวเลยอะ เขียวจี๊ดอะ สวัสดียามเช้าแสนสดใสนะทุกคนก็ <laughs> วันนี้ <laughs> ผมต้องขอโทษพี่เมื่อคืนเลยนะเพราะว่า แกให้ไปบ่ายแล้วก็ไปรับช่วงเย็นนะซึ่งผมไม่ว่างผมนัดช่างทำไอ้นี่ไว้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเครื่องทำน้ำอุ่นนะ นัดช่างไว้ช่วงบ่ายช่วงเย็นนะก็ ตอนนี้10 โมง 11 โมง 10 โมง 11 โมงก็ จะไปร้านเดิมนะทุกคนร้านไอซ์เซอร์วิสนั่นเองนะครับผม คิดว่าก็จะไปทิ้งรถไว้ตรงนั้นหรือไม่ก็อาจจะได้ทำเลยนะ โอ้โหเซ็งเลยอ่ะคือ เมื่อวานอ่ะมัน ไม่ได้เป็นไรนะ แต่อยู่ดีๆเหมือนแบบ ขับมันเกินอย่างเงี้ย พอเลิกงานมาปุ๊บอ้าวทำไมมันเหมือนล้อมันดุ้งๆวะ feel เหมือนล้อดุ้งอ่ะแต่ว่ามัน เป็นที่ลูกปืนนะทุกคนลูกปืนล้อหลัง ชิบหายเลย ทีนี้ก็เซ็งเลยว้าวุ่นอ่ะ <laughs> ว้าวุ่นจัด ต้องมาไหลแบบนี้จนกว่าจะถึงร้านอ่ะ ก็ต้องเป็นภาระถนนต่อไป sorry นะครับสำหรับคนที่รีบ โอ้ ไอ้เหี้ย รถกูจะพัง หรือว่าเซ็งจัดอยู่ดีๆก็เสียตังค์ผมว่าจะไม่ลงคลิปอีกต่อไปแล้วแต่ว่าก็มีคอนเทนต์มาก็เอาซะหน่อย <laughs> คอนเทนต์วิ่งเข้าหา เฮ้ย ทีนี้ก็ไหลไปเรื่อยๆนะทุกคน พยายามจะไม่กระชากโอ้โห เพราะว่าถ้ากระชากนี่ อันตรายรุนแรงร้ายแรง ค่อยๆไหลไป ไหลไปเรื่อย เหลื่อยไปไล่ <laughs> พอขับช้าก็ได้เห็นข้างทงข้างทางว่ามันมีอะไรบ้างนะ ปกติเราขับเร็วก็จะ ไม่ค่อยเห็นอะไรมองแต่ด้านหน้านะทุกคน ทุเรียนเยอะไว้ช่วงนี้ ต้องจัดซะหน่อยมั้ง <laughs> เฮ้ยตรงนี้มีรับซื้อของเก่าด้วยว่ะทุกคน โอ้ย มันเหมือนล้อจะหลุดอะแม่งเหวอจัดตอนเนี้ย <laughs> เซ็งเลยภาระเขาจัดภาระถนนจัดตอนนี้ อ๋อ เหมือนล้อจะวิ่งไปก่อนแล้วนะ <laughs> แต่ทำไงได้มันก็เป็นไปแล้วนะทุกคนเราก็ต้องซ่อม แล้วก็ อย่าไปเครียดมากหาความสุขจากมัน ความสุขตรงไหนก่อนวะ ความสุขตรงไหนให้เครียดเสียตังค์ โอ้ สอรี่นะทุกคน ล้อมันแบบโอ้ไม่ไหวจริง โอ้ยไม้ยาว8 เมตร วันนี้เรามาหาความสุขกับข้างทางเพราะว่าขับเร็วไม่ได้ <laughs> ต้องไหลเอา โอ้โหล้อเหมือนจะปลิวไปแล้ว มันเซซ้ายเซขวาทุกคนมันเหวออ่ะ อันนี้คือ อะไรอะหลอดไฟหรือว่าไม้น่าจะไม้ยาว8 เมตร เมตรแรก ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวสอง โอ้ ก้าวสอง18 <laughs> เหียเล่นเองขำเอง โอ้ยชีวิตช่างทรมานเหลือเกิน ค่อยๆไหล เป็น เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมีควัน เฮ้ยอ๋อ นึกว่ารถมีควันเขาขายปิ้งไก่ เขาขายไก่ย่างเลยทุกคน ตอนแรกผมนึกว่ารถจอดเปิดกระโปรงแล้วเครื่องมันควันขึ้นอย่างเงี้ย โอ้ ชีวิต อันนี้เดี๋ยวผมต้องขอขึ้นสะพานตรงนี้นะเพราะว่าถ้าไปออกซ้ายมันอ้อมนะทุกคน มันจะต้องไหลๆไป ขอไหลไปหน่อย ขอไหลไปหน่อยนะทุกคนไม่มีรถ โอ้ย ขับเร็วก็เหมือน มันจะหลุดออกมา กลัวมันหนักไง โอ้ย นี่ขับแค่นี้ก็จะ10 นาทีแล้วเนี่ย แม่ง แต่ก็ไปเห็นวิวข้างทางนะ โอ้โห ตรงนี้เขาจะทำเป็นอะไรไม่รู้นะทุกคน จะช่างมันเถอะ <laughs> เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย อันนี้เป็นสวนนะทุกคนมาวิ่งได้นะ สวนที่ เส้นตัดใหม่ตัดกับสายหนึ่งตรงสายหนึ่งพอดี สามารถมาวิ่งได้นะทุกคน ถ้าเรามาจอดทำคอนเทนต์ตรงนี้ได้ปะวะ จอดรถแล้วก็นั่งคุยกัน โอ้ย เฮียเราต้องเลี้ยวซ้ายนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปโผล่ ร้านไอซ์เดี๋ยวตีขาก่อน ตีขา บอกว่าจะเลี้ยวซ้าย เย้แช่ปอร์เช่ สวยจัดเลย โอ้ ชีวิต ทำไมต้องมาตกระกำลำบาก ล้อปืน ลูกปืนแตกทำไม ใกล้ถึงแล้วทุกคน ชีวิต ชีวิต แสนเศร้า แต่ยังมีแดดที่คอยส่องประกายไอ้เหี้ย กูร้อน เหมือนฝนจะตกนะทุกคนฝั่งโน้นอ่ะฝั่งโน้นเลยอ่ะ แล้วค่อยๆไหลไป ค่อยๆไหลไป สู้ต่อไปอ่ะ โอ้ ชีวิต ถึงแล้วทุกคน สวงสวรรค์ให้หมอรักษา เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน เอาละสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาซ่อมรถแต่ว่าตอนนี้มาเดินเล่นเพราะว่าแสงแม่งดีจัด ไม่อยากออกจากบ้านเลยแล้ววันนี้ แต่ก็ต้องมา เพราะว่า รถพัง เดินเล่นรอนะทุกคน โอเค อันนี้เราก็เปลี่ยน ลูกปืนล้อแล้วก็เปลี่ยนแต่ แต่สีแดงแป๊ดเลยอ่ะ เดี๋ยวเทสก่อน <laughs> เปลี่ยนแล้วรู้สึกดีนะทุกคน เปลี่ยนแล้วรู้สึกดีเว้ย รู้สึกแบบว่ากลับมาแล้ว มันกลับมาแล้ว650ของเรา <laughs> ไอ้เหี้ย หลังจาก เซซ้ายเซขวา แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนนะทุกคนผมเปลี่ยนแต่ว่าแต่ผมไม่ดังแล้วก็สาย แต่ของผมมันหายนะมันพัง ก็ เปลี่ยนลูกปืนไปอีก2ลูก วันนี้ก็หมดไป 1,000 บาทถ้วนนะทุกคน 1,000 บาท ได้เปลี่ยนแต่ใหม่ด้วย โอเคเลย หลังจากที่แต่ผมเสียงดังแบบโตโตโตอย่างเงี้ย โนดโนดอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ย แต่เราแบบว่า ดังจัดนะเดี๋ยวเทส <laughs> เสียงดังจัดอะ โต๊ดโต๊ดเลยอะ อันนี้เราก็ จะเดินทางกลับแล้วนะทุกคน feel โคตรดีอะ ตอนนี้ feel มันกำลังดีมันกำลังไม่เริ่มปวดร้าว วันนี้รถเยอะเหมือนกันนะ รถเรากลับมา firm เหมือนเดิมแล้วทุกคนแต่น้ำมันไม่มี <laughs> ต้องไปเติม ขับเร็วได้แล้วเว้ย เดี๋ยวตอนบ่ายรถไปล้างนะ จองคิวล้างไว้ละ สบายใจ โต๊ดโต๊ดโต๊ด เฮ้ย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  ใจเย็นนะใจเย็นนะ อย่าเพิ่งมีเรื่องกันนะ สรุปคันนี้เอาไงวะเนี่ย โอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมหมดไป1,000แล้ววันนี้รู้สึกเซ็งนะ <laughs> เซ็งจัดเอ้ยอะไรวะเนี่ย เขาทำ เหมือนเป็นขายวัสดุก่อสร้างปะ ถามเองตอบเองแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าซอยนี้นะทุกคนเพราะว่าเราจะกลับบ้านแบบว่า สบายใจ ไม่มีต่อรอแปลว่าอะไร พอทำรถแล้วรู้สึกแม่ง feel มันดีขึ้นนะ มันแบบพลิกรถง่ายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะ feel ดี feel ดีบอกเลย แต่ไม่พังจะดีกว่า <laughs> เหมือนฝนจะตกเลยนะแต่อย่าเพิ่งตกเลยเพราะว่าจองคิวล้างรถไว้ เดี๋ยวมันจะเซ็งเก่ง แปลว่าอะไรวะ <laughs> เฮ้ยพูดไปเรื่อยผมไม่ได้ลงคลิปนานนะทุกคนไม่ได้คุยกับกล้องนานปกติผมขับรถเงียบๆเชลๆเฮ้ยแต่บ้านใครวะเนี่ยสวยจัดเลย ดูดิ ดูดิดูดิเฮ้ยโคตรสวย เห็นไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะแต่ผมเห็นไงประเด็น <laughs> ผมเห็นก็พอใจแล้ว โอ้ดูดิ อันนี้เป็นเหมือนเป็นโรงงานนะทุกคนอันนี้คลินิกเวชกรรม โอ้โห ดูแต่ละหลังดิพอขับช้าแล้วมันเห็นเลยพวกนี้นะ สวยคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะทุกคนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมอาจจะกลับมาทำอีกก็ได้นะ YouTube คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปเริ่มต้น ครั้งใหม่เพราะว่าผมหมดไฟไปนะหมดไฟแบบอ๋อหมดไฟอ่ะไม่มีแรงจะทำไม่มีคอนเทนต์จะทำแต่อยู่ดีๆวันนี้ก็คอนเทนต์วิ่งเข้าหานะทุกคนไหนๆมันก็พังแล้วได้ซ่อมแล้วก็ถ่ายคลิปไปสักหน่อย โอ้ย จะถึงกี่โมงเนี่ยอ่ะตัดคลิปแค่นี้แล้วกันบาย